ตอนนั้นอ่ะก็คือแบบผมดิ่งมากพี่ยงผมเห็นรถฟอร์จูเนอร์เนี้ยมาขับรถมาซื้อผมก็บอกกับแฟนว่าอยากได้ไหมจะร้องไห้
ไหนเล่าให้ฟัง
สุดยอด
ว่าไออยากได้ไหมว่างั้นเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะจะเป็นของเรานะ
ซึ่งตอนนั้นที่พูดเนี่ย ไอ้เหี้ยที่นอนบ้านยังไม่มีเลย
ไม่มีครับพี่ยง นอนเต็นท์อยู่ข้างทางครับ
ลูกสาวก็นอนที่พื้น
นอนที่พื้นครับตอนนั้น
หัวใจนี่มันแบบเนาะ ลูกสาวอ่ะ
ครับผม
เข้าใจเลย
ฝนตกอย่างเงี้ยงูลำบากมากพี่ยงตอนนั้นอ่ะ
ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นานไหม
ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยประมาณเกือบปีกว่าๆครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
นานนะ
ครับผมก็นอนอยู่เพิงข้างทางเลยครับเราก็เริ่มจากการขยายจากเต็นท์กลายมาเป็นเพิงสังกะสีครับพี่ยงแต่ก็จะมีรั่วบ้างเวลาฝนตกเงี้ยครับแต่ก็พอกันแดดกันฝนได้มีหมดนะครับเจอหมดว่างูตะขาบอะไรพวกเนี้ยอยู่มาหมดนะครับ
จากพ่อค้าขายไก่ย่างที่เจอวิกฤตของเศรษฐกิจนะครับเขาต้องติดหนี้ติดสินเป็นเงินหลายล้านครับแต่ทว่าน้องไผ่เด็กวัดคนนี้นะครับได้รับคำสอนและได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พระมหาศิลาจึงทำให้เขานะครับขยันทำมาหากินจนพลิกชีวิตจนทุกวันนี้นะครับเขาสามารถปลดหนี้ปลดสินให้คุณพ่อคุณแม่ของเขาและยังสามารถนะครับเลี้ยงดูลูกเมียและครอบครัวได้อย่างมีความสุขและเมื่อทุกวันนี้เขาสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ววันนี้น้องไผ่เด็กวัดคนนี้นะครับก็อยากจะขอตอบแทนบุญคุณของหลวงปู่ด้วยการช่วยหลวงปู่สร้างวัดของท่านให้สำเร็จครับและหนึ่งในภารกิจที่น้องไผ่เขาตั้งใจก็คือการหล่อพระพรหมสูง 2 เมตรเพื่อประดิษฐานที่วัดของหลวงปู่ศิลานั่นเองซึ่งน้องไผ่เชื่อว่าการหล่อพระพรหมในครั้งนี้นะครับเป็นการขอบารมีของพระพรหมให้มาช่วยหลวงปู่สร้างวัดให้สำเร็จนั่นเองและนี่จึงเป็นที่มาให้น้องไผ่เด็กวัดคนนี้พาผมมาขอมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่รูปปั้นองค์เหมือนของหลวงปู่ศิลาเพื่อไปสร้างพระพรหมอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้นั่นเองครับรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาศิลาสูง 9 เมตรที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลานี้นะครับได้ถูกจัดสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยและทุกวันนี้นะครับก็มีพี่น้องที่เดินทางจากทั่วประเทศนะครับมากราบไหว้สักการะรูปเหมือนของหลวงปู่พระมหาศิลาองค์ยืนองค์นี้มากมายในทุกวันแต่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นรูปปั้นองค์เหมือนที่สูง 9 เมตรซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลาองค์นี้นะครับน้องไผ่เด็กวัดนะครับได้พาผมไปที่โรงหล่อนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเดินทางไปขอมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ได้จากการหล่อรูปปั้นองค์ยืนสูง 9 เมตรองค์นี้แหละครับซึ่งน้องไผ่เด็กวัดคนนี้นะครับบอกผมว่านี่คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นมวลสารที่รวมความศรัทธารวมกำลังใจจากพี่น้องทั่วประเทศในการร่วมกันสร้างรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่สูง 9 เมตรองค์นี้และนี่จะเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์มวลสารหนึ่งซึ่งน้องไผ่เด็กวัดลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาคนนี้จะมาขอเมตตานำมวลสารศักดิ์สิทธิ์นี้ไปสร้างวัตถุมงคลถวายหลวงปู่เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์ที่ธรรมอุทยานครับ วันนี้นะครับผมมาที่โรงหล่อพระที่สุพรรณบุรี
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
มากับน้องแผนกับน้องไผ่ที่คือ2คนนี้ก็คือเป็นลูกศิษย์ที่ธรรมอุทยานของหลวงปู่
ครับ
ใช่ครับ
นะครับไผ่กับแผนถวายงานหลวงปู่ศรัทธาหลวงปู่มากๆวันนี้ก็รับหน้าที่มาดู
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
รูปเหมือนหลวงปู่ด้วย
ใช่ครับผมที่จะประดิษฐานอยู่ที่ธรรมอุทยานเป็นหล่อทองเหลืองเป็นพิมพ์ยืนครับผมเป็นหลวงปู่ยืนชี้นิ้ว
ยืน
ยืนประทานพร
ต้องพูด
ยืนประทานพรใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ที่ ททองไปแล้ว
ใช่ครับผม
ตอนนี้คือกลับไปที่โรงงานแล้วมาแต่งเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
โอเคครับ
ไปวันนั้นได้ อยู่ในพิธีเททองใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นสานุศิษย์มากันทั่วประเทศเลย
ใช่ครับคนเยอะมาก
มาร่วมกันเททองหล่อพระพุทธรูปรูปเหมือนหลวงปู่องค์ยืน
ใช่ครับผม
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นพี่จำได้ทุกคนก็จะมาบริจาคนำทองเหลืองมาถวายถูกไหม
ใช่ครับผมเป็นแผ่นทองเหลืองแล้วเป็นแท่งทองเหลืองศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เนี่ยเป็นเหมือนแบบมวลสารแรงศรัทธา ใช่ครับ
ซึ่งทุกคนก็จะเขียนลงในแท่งทองเหลือง
ใช่ครับ
หรือแผ่น
แผ่นครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมเขียนชื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ภาวนา
จะเขียนลงบนแท่งเลย
ใช่ครับอธิษฐานขอพรประมาณนี้
ซึ่งแผ่นทองเหลืองแล้วก็แท่งทองทั้งหมดจะนำมาหล่อเป็นรูปเหมือนหลวงปู่วันนั้นที่เททองไผ่อยู่ในเหตุการณ์นะ
อยู่ครับผม
คนเยอะไหมวันนั้นสานุศิษย์เยอะไหม
เยอะมากครับผมมาเกือบทั่วประเทศเลยครับแน่น
ต้องบอกใช้คำว่าแน่น
ใช่ครับผมคนเยอะมากๆครับผม
เห็นว่าใช้เขาเรียกว่าต้องใช้ทองอ่ะทองเหลืองในการหล่อเนี่ย7
ครับผม
ตัน
ใช่
แล้วก็แยกชิ้นส่วน เนี่ยแยกเป็นชิ้นส่วนมารูปเหมือนหลวงปู่องค์ยืน
ใช่ครับ
แยกชิ้นส่วนมาเพื่อนำมาหลังจากเททองนำมาขัดนำมาแต่งที่นี่ให้วิจิตรงดงามที่สุดอ่ะไผ่ไหนๆมาวันนี้แล้วแผนด้วยไผ่กับแผนสองคนนี้คือศรัทธาหลวงปู่มาก
อ่า ใช่
โอ้โหที่สุดเลยดีกว่าพี่
ๆใช่ไหม
ที่สุดเลย
วันนี้นอกจากมาดูความคืบหน้าของรูปเหมือนหลวงปู่แล้วสิ่งที่ตั้งใจมาในวันนี้อยากทำอะไรอีก
จะมาขอนำมวลสารเนี่ยแหละครับพี่น้องทั่วประเทศครับที่ได้ร่วมบุญมาเนี่ยแล้ว
มวลสารจากแรงศรัทธา
ใช่จากแรงศรัทธาที่มาหล่อองค์ยืนของหลวงปู่เนี่ยครับมันจะมีแท่งมวลสารที่เป็นชนวนเราก็เลยอยากจะมาขอเก็บมวลสารแท่งชนวนเนี่ยเอาไว้เพื่อในการต่อยอดทำบุญสร้างบุญหรือวัตถุมงคลในอนาคต
วันนี้จะมาขอมหาชนวนมวลสาร
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งพี่เคยมาเนี่ยเขาบอกว่าในการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่เนี่ยเขาจะมีเหมือนเส้นเลือด
ใช่
เป็นเส้นเลือด
ใช่เส้นเลือด
แล้วก็เป็นโครงสร้างอะเนาะที่
อืม
ใช่ครับ
เขาจะเททองน้ำทองเหลืองเนี่ยเทลงไปในการหล่อเททองสิ่งที่จะมาเอาคือสิ่งนั้น
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มหาชนวนมวลสารนั้น
ถูกต้องครับ
ใช่
เอางี้ไผ่กับแผนเดี๋ยวเรามาขอเนื่องจากสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่พี่น้องทุกคนรวมใจเป็นมหาชนวนมวลสารได้ยินว่านี่ไม่ใช่แค่ทองเหลืองเดียวนะเป็นเขาเรียกว่ามวลสารศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศ
ใช่
ใช่ครับ
ของครูบาอาจารย์ทั่วประเทศใช่ไหม
อันนี้เยอะ ใช่ครับเยอะมาก
บางคนเอาทองคำ
ทองคำใช่ครับ
ๆมีใช่
ใช่ไหมไผ่เห็น
ใช่ครับทองคำเนี่ยครับผมถอดออกมาเพื่อที่จะนำมาหลอมเพื่อที่เอามาใส่ในรูปเหมือน
เบ้าชนวนเนี่ย
เบ้าชนวนองค์รูปเหมือนใหญ่
แล้วก็มาหลอมเป็นองค์ใหญ่
ดังนั้นสิ่งนี้มีค่ามากๆและประเมินมูลค่าไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
โอ้โหมันไม่ได้อยู่แล้วพี่ความศรัทธาเนี่ยมันมากกว่ามูลค่าเงินทองมันเทียบไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยพี่
ดังนั้นวันนี้ไผ่กับแผนจะมาขอมวลสารนี้
ใช่ครับของมวลสารนี้ครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นพี่ขอมาถ่ายทำด้วยแล้วก็ทำให้ถูกต้องเราเชื่อว่ามหาชนวนมวลสารนี้นะครับอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลหลวงปู่อยู่
ใช่ครับแน่นอนครับพี่ยง
อืม มีแน่นอน1,000,000% พี่
ครับเพราะว่าเป็นมวลสารที่เป็นแรงศรัทธาของคนทั่วประเทศถึงจะได้เป็นองค์รูปเหมือนใหญ่รูปนี้
ไผ่รู้ดี
ใช่ครับผม
ไผ่รู้ดีสิ่งนี้เพราะว่าไผ่เนี่ยร่ำเรียนตำรานะครับแล้วก็รู้เรื่องราวอย่างนี้ดีเดี๋ยวเราไปขอให้แบบ เป็นกิจจลักษณะ
ครับ
นั่งขอหลวงปู่กันเนาะในฐานะตัวแทนนะครับของศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลาทั่วประเทศครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็น้องไผ่แล้วก็น้องแผนนะครับเป็นตัวแทนของธรรมอุทยานมาดูแลความคืบหน้าของการสร้างรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาศิลานะครับที่โรงงานหล่อพระที่สุพรรณเราได้นะครับมาถวายงานหลวงปู่เป็นตัวแทนแล้วณโอกาสนี้ทั้งสองคนนี้มีอะไรอยากจะขอหลวงปู่ด้วยครับ
ครับก็เนื่องในโอกาสที่มารอบนี้นะครับก็จะขอมวลสารที่สร้างรูปเหมือนของหลวงปู่ซึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นมวลสารจากแรงศรัทธาของคนทั้งประเทศนะครับเป็นอานิสงส์เขาเรียกว่าอานิสงส์ของการทำบุญมาเนี่ยเมื่อเอาไปต่อยอดทำบุญเนี่ยมันเป็นการกระจายบุญต่อบุญแล้วก็สร้างบุญในวาระต่อๆไป
ดังนั้นก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมาขอเทวดาอารักษ์ที่คุ้มครองดูแลหลวงปู่ซึ่งเราเชื่อว่าท่านสถิตอยู่ที่นี่แหละน้องทั้งสองคนตั้งใจดีเจตนาดีจะมาขอมหาชนวนมวลสารที่เหลือจากการเททองหล่อพระนำไปนะครับเป็นสะพานบุญในโอกาสต่อไป
ผมจะมาขอชนวนมวลสารนี้เพื่อที่ไปทำสาธารณประโยชน์ให้กับทางธรรมอุทยานนะหลวงปู่
ก็อย่างที่รู้ว่าตอนนี้ด้านหลังของธรรมอุทยานเนี่ยกำลังก่อสร้างศาสนสถานเจดีย์ที่กำลังจะทำเนี่ยของธรรมอุทยาน
ซึ่งขาดปัจจัยจำนวนมากจำนวนเยอะก็เลยจะมาขอชนวนมวลสารหลวงปู่เพื่อที่จะทำประโยชน์
ปัจจัย ใช่
ในส่วนนั้นๆ
พี่เองก็เห็นว่าน้องตั้งใจดีนะครับแล้วก็เจตนาชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ขอให้สิ่งที่น้องทั้งสองทำนะครับน้องไผ่น้องแผนเป็นสะพานบุญขอให้ทำสำเร็จขอให้ภารกิจนี้นะครับในการถวายบุญนะครับในการสร้างวัดสร้างสมบัติของพุทธศาสนาทำได้สำเร็จเนาะสาธุครับ ทำไมมหาชนวนมวลสารเนี่ยถึงตั้งใจมาขอที่รูปเหมือน
เป็นมหาชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ครับพี่ยงเพราะว่าหนึ่งเลยการที่เราจะได้มวลสารแบบนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
เพราะไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสกี่ครั้งที่จะได้สร้างรูปเหมือนองค์ใหญ่แบบนี้
ถูกต้องครับแล้วก็เป็นมวลสารที่นำมาหล่อองค์รูปเหมือนของหลวงปู่มหาศิลา
จริง
ใช่ครับผม
มวลสารปกติก็ว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่คือมวลสารที่เททองหล่อพระหลวงปู่ศิลาด้วย
ใช่ครับแล้วเป็นมวลสารของแรงศรัทธาเนี่ย จากคนทั่วประเทศที่ศรัทธาองค์หลวงปู่
เนี่ยครับพี่ยุงที่เมื่อกี้พูดเรื่องเส้นเลือดจำนวนมวลสารนี่แหละครับ
เส้นเลือดที่เป็นโครงสร้างของการเททองหล่อพระ
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยก็คือที่เขาจะฉีดน้ำทองลงไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับผม
แล้วสิ่งเนี้ยจะเหลือเดี๋ยวเขาจะตัดออกใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ใช่
ที่น้องตั้งใจคือมาขอสิ่งนี้
ใช่เป็น
ใช่ครับเนี่ยเป็นสุดยอดมวลสารเลยครับ
เพราะว่าก่อนที่เราจะทำอะไรข้างในเนี่ยมันจะต้องหล่อผ่านตรงนี้ก่อนอันนี้แหละก็คือจุดเริ่มต้นขาดไม่ได้
สุดยอด จุดเริ่มต้นก่อนจะสำเร็จและที่แผนและไผ่นะครับได้มารวบรวมมหาชนวนมวลสารจากรูปปั้นองค์เหมือนของหลวงปู่ศิลาในครั้งนี้นะครับก็เพื่อนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาศิลานี้สร้างเป็นพระพรหมเพื่อประดิษฐานที่วัดสวนธรรมปิติสิริจันโทนั่นเองในเวลา 9 โมงเช้าขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยากจะร่วมบุญมาร่วมกันเททองหล่อพระพรหมองค์นี้ร่วมกันที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับสาธุหลังจากนี้น้องมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับผม
จะต้องช่วยวัดถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่า
ถูกต้องครับผม
ก่อสร้างศาสนสถาน
ที่ด้านหลังของธรรมอุทยานเนี่ยตอนนี้กำลังสร้างวัตถุสถานที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ครับผม
ครับ
เราทั้งสองคนเนี่ยอยากจะช่วยหลวงปู่
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
เข้าใจแล้วจึงมาเตรียมสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
และนี่นะครับคือศิษย์นะครับตัวแทนของธรรมอุทยานทั้งสองคนนะครับน้องไผ่และน้องแผนเขาสองคนมีเจตนาที่ดีมากๆในการจะขอนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากการนำสร้างรูปเหมือนหลวงปู่ไปสร้างวัตถุมงคลเป็นสะพานบุญในโอกาสต่อไปขอให้สิ่งที่เขาทำในครั้งนี้เป็นเจตนาที่ดีวัตถุประสงค์ก็ดีขอให้เขาทำสิ่งนี้สำเร็จสำเร็จสำเร็จในโอกาสต่อไปครับสาธุครับพี่น้องครับ